ทุกข์อย่างไรท่านก็อธิบายเรื่องปฏิจจสมุปบาท อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณถ้าไม่อธิบายก็คงไม่รู้เพราะว่าเรื่องปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นสภาวะธรรมล้วนๆไม่ใช่หลักปฏิบัติขอเข้าใจว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นไม่ใช่หลักปฏิบัติดับทุกข์เป็นการอธิบายสภาวะธรรมชาติที่ทำให้เกิดทุกข์แล้วก็มีธรรมชาติที่ตีกลับที่ทำให้ความทุกข์ดับ นั่นคือว่าอวิชชาคือความไม่รู้จักสัจธรรม เป็นปัจจัยให้เกิดสังขารคือการปรุงแต่งทางจิต สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ การปรุงแต่งทางจิตนี้ก็ เกิดอาการรับรู้ในอาการปรุงแต่งมันจะรอรับรู้ วิญญาณนี่เป็นปัจจัยเกิดสลายตนะใหม่ว่าเป็นนามรูป คือ ความรู้สึกทั้งหมดที่เป็นนามที่ที่เป็นตัวขันธ์ทั้งห้าที่เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ และรูปของนามหรือนามของรูป ที่มันเสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาจาก สังขารวิญญาณเนี่ย มันก็จะพร้อมที่จะรับอารมณ์ที่มัน ปรุงขึ้นมาจากสังขารที่มันลงมาจากวิชาเกิดสลายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหกเนี่ย จะรอคอย รอคอยรับรูปที่มันพอใจ หรือไม่พอใจมันก็จะผลักออกไปตรงเนี้ย เพราะนั้นคำนี้ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงไปเกิดอย่างนั้นนะความหมายมันชั่วขณะจิตเดียว